ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ฉันว่าฉันมีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยง่าย กว่าปกติเพราะฉันเป็นคนพลังเยอะ ทำงาน7 โมงเช้ายันเที่ยงคืนนะ10 วันฉันไม่เป็นอะไรอ่ะขอให้ได้นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานนะตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าทำไมเราขี้เกียจเดิน ปรึกษาเลยฉันเป็นคนไม่ปล่อยให้เรื่องเนี้ย มันผ่านแล้วก็มันเป็นมาสะสมใช่ไหมก็คุย ให้วิตามิน B บ้าง B ให้วิตามิน B อะไรเงี้ยเวลาไปอ่ะ แล้วก็มีตัววิตามินที่เกี่ยวกับเรื่องดูแลสมองเพราะว่าเราคือคนแก่ใช่ไหมก็คุยแล้วสุดท้ายเลยเราก็ได้ยิน เห็นตลอดเลยว่าเขามาทำสเต็มเซลล์เขามาทำสเต็มเซลล์เห็นไม่น่าจะต่ำกว่า30 ครั้ง 20-30 ครั้ง ที่เราไปก็จะเจอแบบว่า VIP ระดับประเทศเศรษฐีคนที่เป็นมีชื่อเสียงในประเทศไทยพอเจอกันโอ๊ยพี่อ้วนบัดดีพูดคุยกันน่ะ แล้วพอเสร็จเขาบอกมาให้สเต็มเซลล์ให้สเต็มเซลล์ก็เราก็เอ๊ะสเต็มเซลล์อะไรทำไมพวกท่านเหล่านี้ถึงดูดีดูสดใสอะไรเงี้ยให้ความรู้นะ แล้วก็พอเสร็จผมก็คุยกับอาจารย์หมอจริงจังเลยแล้วก็เราก็คุยหมอเขาก็ยก เครื่องอะไรนะ ออกพับได้ใหญ่ๆ แล้วก็เอาข้อมูลสเต็มเซลล์มาให้ดูว่า มันช่วยอะไรมันทำยังไง แล้วก็ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะต้องเป็นสเต็มเซลล์แบบไหนวิธีการทำยังไง เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยฉันก็คุยหมด พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงในข้อมูลทางวิชาการน่ะ ก็ได้ความมาว่า ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยนะคะมันสามารถเอาไปเพาะได้แล้วก็สเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดคือสเต็มเซลล์ตัวเอง เพราะเราได้ยินมานานแล้วว่าน้องนิลินเนี่ยลูกสาวหนิงปณิตาก็ พอคลอดออกมาเสร็จปุ๊บก็เก็บสเต็มเซลล์เลย แล้วก็สเต็มเซลล์ตัวนั้นเก็บได้ตลอดชีวิตเขาจะมีที่เก็บ ที่ฝากเสียเงินครั้งเดียวแล้วก็เก็บเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีใครเป็นอะไรที่ต้องการที่จะซ่อมสร้างเขาก็จะเอาสเต็มเซลล์ตรงนั้นเอาไปเพาะเอาไปขยายพันธุ์ เซลล์ตัวเองสมมติจากหนึ่งเนี่ย จากหนึ่งเซลล์ก็จะกลายเป็นล้านเซลล์กี่ล้านเซลล์อะไรเงี้ย แล้วพอเราก็ฟังว่ามันซ่อมได้ยังไงวิธีการมันทำยังไงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเซลล์บำบัดหรือว่าเซลล์ซ่อมเซลล์อะไรเงี้ยเราก็คุย พอคุยเสร็จปุ๊บเราก็ตัดสินใจเพราะว่าวิธีการก็คือจะต้อง เอาไขมันบริเวณเอวของเราเนี่ยเอาไปเข้าที่เพาะ เอาไปเข้าเก็บไว้ แล้วเสร็จแล้ว เอาไปเก็บไว้นี่ฟังนะอันนี้คือฟังจากหมออาจารย์จอมใจวิจิตรานนท์นะกำลังหาคิวกันอยู่ อาจจะเป็นมะรืนเสาร์อาทิตย์เนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราจำเป็นที่จะต้องซ่อมร่างกายเช่นนะ reboot ร่างกายให้มันสดชื่น ให้มันสดชื่นให้มันสดใส reboot เซลล์ให้มันแบบว่าชะลอความเสื่อมหรือฟื้นฟูเขาไม่ได้ใช้ชะลอความเสื่อมเลยเขาใช้คำว่าฟื้นฟูเลยนะ ฟื้นฟูเซลล์แล้วก็บริเวณข้อขาข้อเท้าที่เราต้องการกระดูกอ่อนมันเสื่อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาตัวสเต็มเซลล์ของเราเองอะมาฉีดกลับเข้าไป ในบริเวณที่มันเสื่อม ใช่ไหมเราก็ศึกษาจริงจังเพราะว่าเราคือคนแก่ที่เรื่องโรคพวกนั้นมันต้องมาถึงแน่นอนเช่นเรื่องความจำเรื่องข้อเข่าเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้มันมาแน่นอนไงก็เข้าไปศึกษา แล้วสมมติว่าเราจะใช้ตัวสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยเอามาบำบัดตัวเองเนี่ย เราจะต้องแจ้งทางแลบเขาว่าเราต้องการใช้เดือนหน้าวันนี้วันนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาสเต็มเซลล์ที่อยู่ในไขมันหน้าท้องที่เจาะเก็บไว้แล้วเนี่ยเอาไปเพาะเป็นสเต็มเซลล์ขึ้นมา แล้วก็จะลำเลียงกลับมาด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ด้วยการ พอเอาออกมาแล้ว มันจะต้อง ฉีด กลับเข้าไปภายในระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันคืองานวิชาการที่มันมีประโยชน์ เพราะว่าเราจะมามัวแต่ กินอาหารที่มีประโยชน์อะไรด้วยมันก็คือส่วนหนึ่ง มันก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวนี้มันก็คือส่วนหนึ่งก็เลยตัดสินใจกำลังจะไปเก็บสเต็มเซลล์ แล้วการไปเก็บในวัย60เนี่ยสเต็มเซลล์ของเราก็จะเป็นสเต็มเซลล์ของคน60พอเราอายุ70เสร็จปุ๊บเนี่ยบางส่วนที่มันจะต้องซ่อมมันจะได้ย้อนกลับมาเป็นคน60ถ้าบางคนไปเก็บตอน40สเต็มเซลล์ของเราก็จะเป็นอายุ40แล้วเราก็เป็นคนแก่ที่เหมือน ไม่ใช่มันไม่เราไม่ได้โชคดีที่เกิดมาเหมือนเด็กรุ่นนี้ ถ้าเกิดมาเป็นเด็กรุ่นนี้เนี่ยสเต็มเซลล์เขาก็เป็นสเต็มเซลล์เด็ก ที่เขาเก็บไว้ใช่ไหมแต่ของเราไปเก็บตอนเนี้ยมันก็คือ60แต่ถ้าเรายังไม่ไปพออายุ70เราไปเก็บก็เป็นสเต็มเซลล์70แล้วก็ที่คุยกับหมอนะหมอบอกว่า คือบางทีการเอามาดูแลผิวหน้าได้ด้วยนะฟื้นฟูเซลล์ผิวหน้าที่ตายแล้วประมาณ5ล้านเซลล์ แล้วก็การที่เรา ไปเบิกสเต็มเซลล์กลับมาซึ่งเป็นเซลล์ของตัวเองอะเราต้องเสียตังค์ แต่มันไม่ได้แพงจนตกใจแล้วก็ทำสักปีละครั้งเพื่อความสดชื่น แล้วก็เท่าที่จำเป็นเช่นสมมุติว่าใครมีข้อขาที่มันเสื่อมมันสึก จะพูดให้ฟังวงการแพทย์ทั่วโลกบอกว่าสเต็มเซลล์เซลล์ซ่อมเซลล์ช่วยได้จริงๆช่วยได้จริงๆเราเข้าไปอ่านแล้วเราก็จะมีความรู้ทางวิชาการอย่ามัวไปอ่าน ดารากอไก่ตีกับขอไข่ ดาราคนนั้นแย่งผัวแย่งเมียอย่ามัวไปคิดอย่างนั้น อีนั่นนินทาอีนี่อีนี่นินทาอีนั่นไม่เอา เอาเวลาที่มันมีอยู่อะไปศึกษาหาความรู้ตามแหล่งข้อมูลจริง แล้วมันจะมีพวก fake news พวกอะไรต่ออะไรนะ มันจะมีพวกนี้ ต้องระวังนะเพราะคำว่าสเต็มเซลล์ดังเสร็จก็จะมีพวกหลอกลวง แล้วก็เหมือนกินสเต็มเซลล์ทาสเต็มเซลล์ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องจริง ถ้าเกิดจะเรื่องจริงอ่ะเราต้องคุยกับคุณหมอที่เป็น expert ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มสเต็มเซลล์จริงๆนะคะเพราะจริงๆแล้วพี่อ้วนเคย ฟังนะ มันเคยมีการหลอกลวงเกิดขึ้น แล้วก็ คนเนี้ย ก็คงจะคิดจะหลอกลวงฉันนะเสร็จแล้วใช่ไหม ฉันว่าคนเนี้ยคิดจะหลอกลวงจะคิดหลอกลวงเงินฉัน ถ้าเอ่ยชื่อก็เราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อกลัวเขาเสียหายเพราะจริงๆเขาไม่ใช่คนไม่ดีเขาก็เป็นคนดีนะ เป็นคนดีแต่ว่า เขา ชวนไปดูโทรมาจิกโทรมาจี้ ให้ไปดูว่าสถาบันสเต็มเซลล์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ฟังนะเดี๋ยวฟังให้ดู พาฉันไปตรง เหมือนเป็นสำนักงานน่ะ แล้วก็มีแผนผังว่า เนี่ยกำลังจะทำสถาบันสเต็มเซลล์นานแล้วนะเพราะสเต็มเซลล์เนี่ยคนรู้จักทั้งโลกกันมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมีนะเป็น10-20 ปี แต่ณตอนนั้นน่ะอะไรมันก็ยังไม่แน่นอนไง พอมันไม่แน่นอนเสร็จปุ๊บเราก็ไม่อยากจะไปฟันธงว่าอันนี้มันดีไม่ดีฉันก็เข้าไปดูแต่สิ่งที่เขาพูดคือมันเวอร์พูดเวอร์มากว่านิ้วขาดและนิ้วงอกขึ้นมาใหม่ ถ้ามีสเต็มเซลล์อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันเวอร์ มันเวอร์จริงๆแล้วก็ แต่เขาก็แบบแต่เราก็สนใจว่าคิดแยกใช่ไหมว่าสเต็มเซลล์มันอาจจะดีจริง แต่อีแหม่มเนี่ย เอาเอ่ยชื่อละ แต่อีไอคนเนี้ย มาพูดโกหกฉันหรือเปล่าพูดเวอร์ไปหรือเปล่าเพื่อกระตุ้นเนี่ยพอฉันเข้าไปเขาก็จับให้ฉันไปเข้าไปพบกับ ผู้ชายคนหนึ่ง ที่โต๊ะ แล้วฉันดูแล้วเนี่ย เก้าอี้อย่างนี้เหรอที่เธอจะมา present สถาบันสเต็มเซลล์ระดมทุนกันเพื่อจะได้เป็นหุ้นส่วนเป็นอะไรต่ออะไรเขาก็พยายามเยอะนะจะรู้ พอเขาเอาโต๊ะอย่างนี้เหรอ ในห้องอย่างนี้เหรอห้องเหมือนเพิ่งทาสีใหม่ๆแล้วเป็นห้องสี่เหลี่ยมซึ่งไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้สักต้นหนึ่งหรือว่า อะไรไม่มีเหมือนเซตห้องขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่คุยกับฉันเนี่ย ถ้าโง่คุยกับฉันได้ไหมวิชาการฉันบอกเลยคุยกับฉันไม่ได้นะ ฉัน ก็ไล่ตอนพูดไปพูดมา จ้องหน้าพูดไปพูดมาแล้วจะรู้ว่าโกหกหรือไม่โกหก ฉันเคยคุยกับพวก ตำรวจจับเท็จอะ สืบสวนสอบสวนอะ เธอรู้ไหมมันมีเคล็ดลับเลยนะว่าดูยังไงว่าคนนี้โกหกหรือไม่โกหก ฉันเคยไปออกรายการล้วงลับจับแตกล้วงลับตับแตก แล้วมีตำรวจที่ช่องเวิร์กพอยต์มีตำรวจที่จับเท็จมานั่ง แล้วฉันน่ะเป็นคนชอบเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันก็เรียนรู้ว่าคนโกหกอ่ะตำรวจแล้วบอกว่าคนโกหกจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่อยากพูด แบบนี้แบบนี้แล้วพอเสร็จปุ๊บก็นั่งจับเลยว่าโกหกหรือเปล่า แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีความโกหกถึง 90% แล้วฉันต้อน ฉันเป็นคนต้อน ยังไงเหรอคะ เอาเหรอคะแล้วอันนั้นล่ะคะ อันนี้ล่ะคะฉันต้อนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะการที่จะทำอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่เข้าไปแล้วเชื่อคนเลยจะไม่เชื่อ ต้อนไปต้อนมา ต้อนไปต้อนมาฉันว่าฟอร์มหลุด ฟอร์มเขาว่าหลุดแล้วก็ นั่งแบบ คือมันต้องมีข้อสงสัยเถอะมันต้องมีข้อสงสัยแล้วก็จะต้องให้ความรู้ฉันได้อยากรู้สุดท้ายเลยเนี่ยตอบฉันไม่ได้เลยสักข้อเดียวเลยทางวิชาการนะ เขาบอกเนี่ยเป็นคณะกรรมการแล้วสุดท้ายเนี่ยนั่งเนี่ย นั่งเอามือทำไงบนโต๊ะ เนาะ บุคลิก character ก็ไม่ใช่นักวิชาการแล้วค่ะ นักวิชาการน่ะเวลาเขาได้เผยแพร่ความรู้ให้คนไม่รู้เนี่ย เขาจะต้องมีความสุข นักวิชาการทุกคนเป็นแบบนี้นะทุกหน่วยงานนะเขาจะมีความสุข พอเขาเรียนมาเป็นนักวิชาการนักวิชาการมีหน้าที่ถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นวิชาการให้อีกคนหนึ่งรู้ แล้วนักวิชาการน่ะ เขาจะดีใจ ที่ได้ถ่ายทอดให้คนอยากรู้พอเขาเรียนมาแล้วเขามีความสุขตรงนี้เพื่อการถ่ายทอดและวิชาการที่มันเป็นวิชาการเป็นงานวิจัยถ่ายทอดไปแล้วเขาจะมีความสุข นี่หน้าที่ของนักวิชาการนักวิชาการนั่ง เท้าเอามือเท้าเนี่ย แล้วก็เอามือเท้าโต๊ะเลย แล้วพูดกับฉันแบบเนี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บฉันก็ออกมาด้วยความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหลอกลวง แล้วอีกไม่นานเธอเชื่อไหมเหมือนแบบว่า บุญนำกรรมแต่ง ฉันน่ะ มองไปฉันเดินดูรายการน่ะ ไอ้คนเนี้ยที่บอกเป็นนักวิชาการเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์อ่ะ นั่งขายอาหารเสริมอยู่ในทีวีอะ เอ้ยตายแล้ว ตกใจเลยอ่ะดีมึงดูสิ แล้วทุกวันเนี้ยไอสถาบันที่มันมาพูดมาโม้เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นเลยไม่มี ฉันก็เลยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วมันก็ทิ้งไป จนฉันก็มาดูเนี่ยอาจารย์หมอบำรุงราษฎร์อาจารย์จอมใจวิจิตรานนท์ก็เลยแบบต้องไปเก็บสเต็มเซลล์แล้ว